พวกโมคีนยังอยู่บนทางเดินในบ่อโลหิต เจอกับพวกมาซัวที่ถอนกำลังออกมา มาซัวเดินตรงมาหาถามว่า เจ้านายนี่จะทำอะไรกัน โมคินพูดว่า หลบไปอย่ามาขวาง ฉันจะกลับเข้าไป พวกมันแย่งแผนที่ไปแล้ว มาซัวสะดุ้งเฮือกยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูและพูดว่า เจ้านายไม่ทันแล้ว อีก3 นาทีก็ระเบิดแล้ว พวกเราย้อนกลับไปตอนนี้จะจ้าเอ๋กันพอดีนะสิ โมคินลืมตาโปนเป็นปลาทองมือหนึ่งจับเอวยืนหอบ อีกมือหนึ่งชี้หน้าด่ามาซัว เอ็งไอ้ขี้หมา มาซัวพูดอย่างหวาดเกรง เจ้านายถ้าแผนที่โดนระเบิดกระจุยแล้ว ความพยายามของพวกเราไม่สูญเปล่าหรือครับ โมทินถลึงตาใส่มาซัวกัดฟันกรอดกรอดพูดว่า เอ็งจะไปรู้หาอะไร พวกมันไม่มีทางตายหรอก โซรุสแอบรู้สึกตกใจ เบนไม่น่าจะรู้หรอกกระมังว่าอุโมงค์ที่ถูกระเบิดออกมานั้นจะใช้ออกไปได้หรือเปล่า อะไรทำให้เขามั่นใจขนาดนี้ โซรุสพูดอย่างกังวลใจ ไปกันเถอะเบน ทางเดิมจะย้อนกลับไปได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ซิมีพูดว่า ได้ กลไกบนทางเดินพวกนั้นหยุดทำงานแล้วเถาวัลย์พวกนั้นก็หดเล็กลงแล้วด้วย หลังจากพรรคพวกตายไป3 คน พวกเราก็แอบอยู่ที่มุมหนึ่งจนกระทั่งเห็นเถาวัลย์พวกนั้นหมดฤทธิ์แล้วถึงออกมากัน โมคินมองไปยังทางออกที่เป็นชั้นบันไดทรงสี่เหลี่ยม ที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม แต่ต้องปีนขึ้นปีนลงอีก10 กว่าชั้น จึงจะไปถึงที่นั่น พูดด้วยความแค้นว่า ทีแรกพวกเรานำอยู่ข้างหน้าแท้ๆถ้าไม่ใช่เพราะไอ้กลไกระยำนั่น จะถูกพวกมันไล่ทันได้ยังไง ไปวางระเบิดที่นี่ให้หมด ฉันจะบอมที่นี่ให้เฮียน พูดพลางชายตาไปทางสิ่งปลูกสร้างทรงรังผึ้งนั้นแวบหนึ่ง นึกถึงตัวอักษรที่อยู่บนนั้น ความเครียดแค้นในใจยิ่งทวีขึ้น เป็นไปไม่ได้ ชื่อนั่นปรากฏที่นี่ได้ยังไง จะปล่อยให้ใครสังเกตเห็นมันไม่ได้เด็ดขาด โสรุตนึกในใจ ที่ที่คุณอยากบอมทิ้งจริงๆหรือ คือตรงนี้มากกว่ากระมัง เบน เครื่องหมายบนรังผึ้งประหลาดนั่นคืออะไรกันแน่ คุณอยากจะบิดบังอำพรางอะไรกันแน่ สถานที่นี้น่าจะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคุณเลยไม่ใช่หรือ ทั้งคณะหันหลังกลับอย่างเสียไม่ได้ ย้อนกลับไปตามทางที่เข้ามา พวกเลยปัวมาสัวดาเจและวางระเบิดตามจุดต่างๆ ที่โมคินทำเครื่องหมายเอาไว้ตามคำสั่ง จำนวนเครื่องหมายที่ทำเอาไว้มีมากจนเลยปัวพูดว่า พอระเบิดระเบิดจนครบ พวกเขาจะถล่มลงมาทั้งแถบหรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนเชื่อมโยงสายเลือด ช่วงเวลาคับขันของชีวิต สมาชิกทุกคนฮึดสู้สุดกำลัง ถ้าเป็นยามปกติ อาการบาดเจ็บของใครก็ตามในนี้ต่างล้วนเพียงพอให้ล้มกับพื้นลุกไม่ขึ้น แต่คราวนี้ทุกคนกัดฟันทน ซ้ำยังทนได้เป็นเวลานานขนาดนี้ คงต้องเรียกว่าเป็นปาฏิหาริย์ได้อย่างเดียว เรื่องอะไรที่เราจะล้มก่อนศัตรู ทุกคนต่างแข็งใจสู้ ไม่มีฤทธิ์ยาช่วยประคอง ความเจ็บปวดทุกอวัยวะต้องต้านทานด้วยกำลังใจอันเด็ดเดี่ยวเพียงอย่างเดียว อุโมงค์ความสูง2 เมตรนี่ไม่ใช่ทางตันจริงๆด้วย ท้ายสุดมันจะรู้ไปยังห้องหินที่ปิดตายห้องหนึ่ง ถึงแม้จะห้องปิดตายแต่กว้างขวางใหญ่โตอย่างน้อยๆก็ราวๆ200 ตารางเมตร อีกอย่างขนาดลอดอุโมงค์ก็มีเลี้ยว2 ครั้งไต่บันไดขึ้นสูงมาราว10 เมตร ทั้งหมดจะช่วยบรรเทาคลื่นกระแทกแรงระเบิดได้มาก ระยะทางสั้นๆเพียง200 เมตร แต่ราวกับใช้เวลาถึงครึ่งทศวรรษ ทุกคนเหงื่อท่วมตัว เป็นเหงื่อที่จากความเจ็บปวดที่กระดูกเสียดสี ไม่ทันได้ตรวจสอบห้องหิน เพียงก้าวหลุดเข้ามาเท่านั้น สมาชิกทุกคนก็แยกกันหลบอยู่ในสองฝั่งของปากถ้ำโดยอัตโนมัติ รอคอยเงียบๆ รอคอยคลื่นระเบิดครั้งสุดท้าย ความมืดนั้นเงียบกริบเสมอ รอบตัวสงบสงัดจนน่าใจหาย ทุกคนต่างสัมผัสได้ว่าเสียงหัวใจของตัวกำลังเต้นอย่างแม่นยำ ราวเข็มนาฬิกา หูของทุกคนต่างเหมือนกับได้ยินเสียงหลอนลักษณะเดียวกัน ประตูนรกกำลังจะเปิดออกในวินาทีถัดไป สิ่งแรกที่ส่งมาถึงไม่ใช่เสียงระเบิด แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่รุนแรง ผนังหินเริ่มสั่นสะเทือนคล้ายกับเครื่องนวด สะเทือนจนคนที่พิงอยู่ตัวชา จากนั้นการสั่นสะเทือนเริ่มเขย่ากว้างขึ้น เสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่กึกก้องกัมปนาทระเบิดขึ้นจากไกลสู่ไกล ห้องหินทั้งห้องเหมือนกับรางรถไฟที่ถูกบดทับ ขณะที่เปลวไฟพวยพุ่งออกมาจากปากถ้ำ ผนังหินสั่นไหวโยกรุนแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ก้อนดินก้อนหินขนาดใหญ่ร่วงกราวลงมา บนพื้นปริแยกเพราะแรงสั่น ไอร้อนแผดเผา เสียงกึกก้องกัมปนาทแรงสั่นสะเทือนที่บ้าคลั่ง ความรู้สึกทั้งหมดพันเกลียวอยู่ด้วยกัน ทำให้รู้สึกว่านี่คือนรกของจริง เปลวไฟพุ่งพ้นจากปากถ้ำออกไปไกลหลายสิบเมตร ลามเลียไปถึงเพดานบน ลูกแล้วลูกเล่า อย่างกับลูกคลื่นที่ไล่กวดกันมา หมายจะระบายพลังทั้งหมดทั้งปวงที่สะสมเอาไว้ ให้ระเหิดสิ้นในชั่วพริบตา ท้ายที่สุดเปลวไฟค่อยๆลดน้อยลงถอยกลับลงไปอย่างจำยอม ห้องหินไม่ได้ถล่ม แต่ในอากาศคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นเหม็นไหม้นานาชนิด เมื่อเจ้าอัคคีลาจากไป คนผู้หนึ่งล้มลง แต่ที่ทุกคนไม่คาดคิดก็คือผู้ที่ไปล้มล้มพับไปจะเป็นลามายาราทุกคนรีบช่วยกันปฐมพยาบาล ไม่เข้าใจว่าทำไมพระคุณเจ้าบทจะล้มก็ล้มกันดื้อๆอย่างนี้ เย่าหยางพูดว่า พระคุณเจ้าคงได้รับบาดเจ็บภายในที่รุนแรงถึงขั้นต้านทานไม่ไหวละ หัวใจของลามายาราเสมือนถูกโยนไปในเครื่องบดเนื้อ มหามันดาลาสการะที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก เสียงระเบิดในแต่ละครั้งต่างล้วนควักคว้านกรีดเฉือนหัวจิตหัวใจของนักบวชชรา เมื่อรู้ว่าพระคุณเจ้าเพียงแค่หมดสติไปเท่านั้น ร่างกายไม่ได้เป็นอะไรมากนัก ศาสตราจารย์ฟังซินเริ่มลากขาที่แทบพิการ เดินสำรวจภายในห้องหินอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ห้องหินห้องนี้แตกต่างจากห้องหินในตัวองค์พระอย่างเห็นได้ชัด ผนังทั้งสี่ด้านและเพดานบนต่างก่อด้วยดินเอียดอัดก้อน บนนั้นมีภาพวาดฝาผนังที่ประณีตสวยงาม งานฝีมือล้ำหน้ากว่าสิ่งปลูกสร้างทรงอารามสามชั้นตรงปรากพระ เห็นได้ชัดว่าเป็นศิลปะวัตถุคนละยุคสมัย แต่เป็นสิ่งปลูกสร้างที่มีเอกลักษณ์ของยุคกูเก๋อแล้ว ภายในห้องหินมีฝุ่นหนา บนพื้นฝั่งตะวันออกมีรอยฝุ่นเป็นรูปเส้นที่ชัดเจน แม้จะถูกไฟเลียแต่ยังมองออกว่าตรงนั้นสมัยก่อนน่าจะใช้วางพวกลัง แต่ลังถูกขนย้ายไปหมดแล้ว ผนังฝั่งตะวันตกของห้องมีขอบประตูที่ชัดเจน ถูกคนใช้ก้อนอิฐก่อปิดเอาไว้แบบลวกๆ ด้านนอกฉาบด้วยปูนอีกชั้นหนึ่ง ศาสตราจารย์สั่งจางลี่ว่า ตรงนี้มีประตูอยู่บานหนึ่งใช้ระเบิดพลาสติกระเบิดตรงนี้หน่อย อย่าใส่ดินระเบิดมากไปนะ ศาสตราจารย์ฟังซี่รู้สึกสงสัย ที่นี่เป็นชั้นในของสิ่งปลูกสร้างยุคกูเก๋อแล้วหรือ พวกเราอยู่ตรงไหนกันแน่นะ ตรงกลางห้องหินมีฐานหินขนาดใหญ่ก้อนหนึ่งตั้งอยู่ จะว่ามันเหมือนบ่อโลหิตนะหรือ ก็ไม่เหมือนทีเดียว ฐานหินก้อนนี้ดูรู้ว่าเป็นวัตถุคนละชนิดกับบ่อโลหิต เหมือนกับโต๊ะจำลองสนามรบที่ปัจจุบันใช้กันมากกว่า เนื้อหินนั้นแย่มาก บริเวณหลายแห่งกร่อนร่วนเป็นทราย ดูคล้ายกับป่าดินด้านนอกมากกว่า ด้านหลังของฐานหินที่ชิดกับกำแพงมีแท่นหินอยู่แท่นหนึ่ง บนแท่นหินมีหลุมสามหลุมเรียงกันอยู่บนหนึ่งล่างสอง เป็นหลุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองหลุมกับหลุมสี่เหลี่ยมผืนผ้าหนึ่งหลุม ของที่ในหลุมทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับหลุมสี่เหลี่ยมจัตุรัส หลุมหนึ่งถูกหยิบหายไปแล้ว แต่ในหลุมทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสอีกหนึ่งหลุม ยังมีกล่องสี่เหลี่ยมที่เหมือนจะเป็นทองเหลืองแต่ก็เหมือนเป็นเหล็กอยู่หนึ่งใบ ศาสตราจารย์ฟังเส้นตรวจดูหลุมเปล่าที่โดนหยิบของไปแล้ว ในหลุมสี่เหลี่ยมผืนผ้านั้นไม่มีอะไรเลย แต่หลุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงกลางหลุมมีรูเล็กๆหนึ่งรู ศาสตราจารย์รู้ว่านั่นคือรูกลไกใส่แท่ง หรือแกนทองเหลืองเอาไว้ในหลุม จากนั้นใช้กล่องเหล็กหนักๆทับไว้ด้านบน พอคนยกกล่องเหล็กออกแท่งทองเหลืองก็จะดีดออกมา ทำให้กลไกทำงาน พิจารณาดูแล้ว วัตถุในหลุมยาวน่าจะหยิบออกได้ แต่กล่องเหล็กที่วางทับอยู่บนหลุมสี่เหลี่ยมจัตุรัส น่าจะเป็นกับดักสำหรับผู้มาหยิบฉวย ถ้าหากหยิบได้กล่องเหล็กที่ไม่มีรูกลไกก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าหยิบจากหลุมที่มีรูกลไก มันจะต้องเป็นกลไกฆ่าชีวิต ถือเป็นการเสี่ยงแบบ 50-50 ดูจากสภาพห้องหินขนาดนี้ท่าทางคนที่หยิบกล่องเหล็กไปเมื่อครั้งนั้น จะพนันถูกข้าง ถ้าเช่นนั้นภายในกล่องเหล็กใส่อะไรไว้อย่างนั้นหรือ ยาพิษ กลไก ข้อมูลหลอก ส่วนใหญ่จะเป็น3สิ่งนี้ ศาสตราจารย์ฟังสิ้นกำลังลังเลว่าควรจะหยิบกล่องเหล็กใบนี้ไปดีไหม เพราะถึงอย่างไรก็เป็นสิ่งของที่คนโบราณออกแบบทิ้งไว้ กลไกที่นี่รวมทั้งตัวกล่องเหล็กใบนี้เอง น่าจะมีประโยชน์กับทีมในอนาคตได้กระมัง ใช่แล้ว รอให้ทุกคนถอนกำลังออกไปก่อนค่อยหยิบกล่องไป ศาสตราจารย์ตัดสินใจดังนี้ ศาสตราจารย์ดูนี่สิครับ ป่าสังพยายามก้มเอวลงทั้งๆที่เหยียดขาตรง ศาสตราจารย์เดินตรงมาหาก็เห็นว่าบริเวณที่ป่าสังเดินอยู่ มีไม้ก้านเล็กๆ จมอยู่ในฝุ่นเพราะกาลเวลาที่ยาวนาน มีเพียงหางสั้นๆโผล่แพลมออกมา ศาสตราจารย์กับป่าสังต้องช่วยกันพยุงกันและกันจึงหยิบไม้นั้นขึ้นมาได้ ปลายหนึ่งของก้านไม้ยังมีร่องรอยของการจุดไฟ ศาสตราจารย์ฟังซินพูดงึมงำ เหลาเศษไม้ทำเป็นไม้ขีดจุดไฟ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นช่วงต้นศตวรรษที่ 19 นี้เอง ถ้าอย่างนั้นคนกลุ่มสุดท้ายที่มาเยือนที่นี่ก็น่าจะมาถึงเมื่อ 100 ปีก่อนหน้านี้ น่าจะเป็นเขากระมัง ปาสั่งมองศาสตราจารย์แวบหนึ่ง คำว่าเขาที่ศาสตราจารย์พูดถึง บัดนี้เป็นชื่อที่สมาชิกในทีมทุกคนต่างคุ้นเคยดี ฟูมา ทีเนเดอร์ ศาสตราจารย์ฟังสิ้นขบคิด ฟูมาเคยมาที่นี่ ถ้าอย่างนั้นเขาเป็นคนหยิบกล่องใบหนึ่งไป ในฐานะที่เป็นนักผจญภัยชั้นครู เขาจะต้องเข้าใจการทำงานของกลไกที่นี่เป็นอย่างดี จึงทิ้งกล่องอีกใบเอาไว้กระมัง แต่ว่าภายในอุโมงค์ที่ขุดเจาะขึ้นมานั้น มีเครื่องมือชนิดหยาบทิ้งไว้ ไม่น่าจะเป็นฝีมือของฟูมา น่าจะเป็นของคนยุคก่อนหน้านั้นอีก อย่างนั้นหรือ ที่นี่ถือเป็นห้องลับอีกห้องหนึ่งแล้ว เห็นได้ชัดว่าคสร้างขึ้นในคนละยุคสมัยกับองค์พระยักษ์ของตันตระนิกายนั่น หรือว่าชาวกูเกอจะรู้เรื่องอะไรเข้า จึงตั้งใจขุดดินลงไป น่าเสียดายมาก เหลืออีกแค่ไม่ถึงเมตรก็จะขุดทะลุไปถึงอีกฝั่งอยู่แล้ว นี่คืออะไร ข้างๆก้านไม้ขีด ศาสตราจารย์ฟังซินเจอสิ่งของอีกอย่างหนึ่ง ดูคล้ายกับเศษชิ้นส่วนของหนังแกะ แต่มันกรอบเปื่อยหมดแล้ว บนนั้นมีสัญลักษณ์รูปร่างประหลาด คล้ายกับตัวพยัญชนะภาษาอังกฤษ ศาสตราจารย์ฟังซินบันทึกภาพสัญลักษณ์อันนั้นเอาไว้ เตรียมยื่นมือไปจับ แต่ปรากฏว่าหายใจแรงเกินไปหน่อย เศษหนังนั่นโดนลมหายใจเป่าทีเดียวก็กระจุยเป็นผุยผง ศาสตราจารย์ฟังซินพูดว่า เศษหนังแกะไม่น่าจะเป็นของฟูมาติดมา อาจจะเป็นวัตถุในสมัยราชวงศ์กูเกอ จมูกสิงปากำมือของถังหมิ่นไว้ตลอด แต่ขณะนี้เขาใจเย็นลงแล้ว ถังหมิ่นอยู่ตรงชายขอบของความเป็นความตายโดยตลอด พร้อมจะจากไปได้ทุกเมื่อ ถ้าหากมีเลือดตกในจริงๆแล้วก็ หากไม่ผ่าตัดก็ไม่มีวิธีรักษาอย่างอื่นอีกแล้ว แต่พวกเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ผ่าตัดภาคสนามมา เพราะอุปกรณ์ที่นำมาด้วยนั้นมีจำกัด หลี่จิ้งหนานยืนอยู่ข้างๆถังมินคอยให้คำแนะนำทางจิตวิทยาจุมเมื่อเฉียงปาตลอดเวลา และมะยารานั้นค่อยๆฟื้นขึ้นแล้ว แต่ยังทุกข์ระทมไม่สาง ประตูหินถูกระเบิดออกโดยราบรื่น แต่สิ่งที่ถล่มร่วงลงมา ไม่ได้มีแค่เศษหิน ยังมีโครงกระดูกเสื้อเกราะมีดดาบ อาวุธ โล่ป้องกันจำนวนมากด้วย จางลี่กระโดดถอยไปหนึ่งก้าวร้องว่า ตรงนี้มีกระดูกอีกอะตรงในนี้มันฝังคนตายไว้เยอะแยะแค่ไหนกันเหรอเนี่ย ศาสตราจารย์ฟังซินพูดว่า ไม่ใช่ คุณดูดีๆ โครงกระดูกพวกนี้ไม่เหมือนกับที่พวกเราเห็นในตัวองค์พระ ดูจากเสื้อเกราะเหล่านี้ ดูเหมือนจะเป็นของทหารกูเกอ ตอนนี้พวกเราอยู่ในอนุสรณ์สถานกูเกอกันแล้ว เย่หยางพูดว่า ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ได้ออกไปแล้วสิ เยี่ยมไปเลย จะได้เห็นเดือนเห็นตะวันละ ป่าสั่งพูดว่า รีบออกไปกันเถอะ ถ้าพวกนั้นจุดระเบิดแล้วรอบสองขึ้นในตัวองค์พระยักษ์อีกอะพวกเราคงแย่ รอจนกระทั่งทุกคนออกไปพ้นห้องหินแล้ว ศาสตราจารย์ฟังสิ้นลังเลอยู่หน้าประตู ในที่สุดก็ตัดสินใจ เขาเล็งตรงไปยังทิศทางของกล่องเหล็ก ยิงโซ่บินออกไป ออกแรงดึงกลับอย่างแรง กล่องเหล็กติดมือกลับมาทันที ศาสตราจารย์ฟังสิ้นรีบถอยออกมาจากห้องหินอย่างรวดเร็ว แต่ดูเหมือนด้านหลังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ศาสตราจารย์ฟังซินรู้สึกสงสัยมากเมื่อได้กล่องเหล็กมาแล้วยื่นให้กับละมายาราที่เดินรั้งท้าย และตั้งใจย้อนกลับเข้าไปในห้องหิน เพื่อตรวจดูให้แน่ใจ รามายาราพูดว่า ขาของคุณไม่สะดวกฉันไปดูเอง ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกระทันหัน ฉันยังกลับออกมาได้ และแม่ยาร่าเดินกลับเข้าไปในห้องหินอีกครั้ง ทุกอย่างปลอดภัยดี บอกกับศาสตราจารย์ฟังซินว่า หลุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งสองฝั่งไม่มีรูกลไกทั้งคู่ หมายความว่าในนี้ไม่มีกลไก แต่แค่ทำเป็นว่ามีกลไกเพื่อขู่คนเท่านั้น ศาสตราจารย์ฟังซินแมนไม่ค่อยเชื่อแต่ไม่มีเวลาแล้วบนตัวทุกคนมีอาการบาดเจ็บ โดยเฉพาะหมินมินต้องได้รับการรักษาทันที ทั้งสองคนรีบตามมาสมทบกับทีม มันเป็นทางเชื่อมที่แคบและลึก ภายในถ้ำเต็มไปด้วยศพแห้งซ้อนกันเป็นชั้นๆ ทุกคนต่างต้องเดินออกมาโดยเหยียบลงไปบนตัวศพ ใต้ฝ่าเท้าจะมีเสียงพรุบดังขึ้นบ่อยๆ ตามด้วยฝุ่นควันที่คล้ายกับเชื้อราฟุ้งพุ่งขึ้นมา ส่งกลิ่นสาบสางเหม็นเน่าคละคลุ้งอยู่ทั่วอากาศ แสง คนที่กลับมาจากความมืดแล้วมองเห็นแสงสว่าง มักมีความตื่นเต้นยินดี ประหนึ่งเกิดใหม่ แม้จะเพียงแสงของไฟ เยี่ยอย่างกับจางลี่ก็แทบจะร้องไห้อย่างซาบซึ้ง พวกเขาที่ช่วยกันหามทั้งหมิ่นรีบเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้นอีก อย่าขยับอริยามตัวไหนอยู่ข้างใน ด้านนอกมีเสียงปลดเซฟของปืน เสียงดังห้าวและแหบแห้งที่ตะคอกเข้ามาทำให้ทุกคนหยุดนิ่ง แต่จูโมชิงปากลับรู้สึกว่าคุ้นหูเป็นพิเศษทันใดนั้นจางลี่ก็พูดด้วยน้ำเสียงแสนดีใจ หัวหน้าหู หัวหน้าหูหยาง นี่พวกเราเอง ผมคือจางลี่ ปีที่แล้วที่เคอเคอร์ซีลี เฮ้ย เก็บปืน เก็บปืน บุรุษหนวดเคราเฟิ้มอย่างกับจอนโจรก้าวเท้ายาวๆตรงมา ไม่ใช่หัวหน้าหูหยางแล้วจะเป็นใคร หัวหน้าทีมผู้ใจกล้าบ้าบิ่นผู้นี้ฉีกปากยิ้มแฉ่งพูดว่า ไปที่ไหนก็เจอพวกคุณตลอดเลยนะ คราวนี้มาหาสมบัติอะไรอีกล่ะ เอ๊ะ นี่เกิดอะไรขึ้นน่ะ จางลี่พูดว่า คุณหนูหมิ่นหมินได้รับบาดเจ็บจากการกระแทก คิดว่าเลือดตกในอ่ะ ตอนนี้อยู่ในอาการช็อก หัวหน้าหูหยางโบกมือสั่งการ หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน รีบตามหน่วยแพทย์ฉุกเฉินมานี่ ตาหู ศาสตราจารย์เฟิงซี่ลากขาออกมาจากด้านหลัง ตาฟัง นายเป็นพวกหาหมาไม่ใช่หรือ ไงเปลี่ยนอาชีพมาขุดสุสานซะแล้วล่ะ หูหยางเจอคนคุ้นเคยอีกคนกราดเข้าไปตบฉาดหนึ่งที ศาสตราจารย์เฟิงซินเกือบหมอบทรุดลงกับพื้น ร้องลั่นว่า เบาๆหน่อย ฉันมันแก่ปูนนี่ล่ะ ไหนจะบาดเจ็บอีกอ่ะ รับมือแกไม่ไหวแล้วนะ หูยางหันมาเจอจมูกชิงปาอีกคน สองคนกอดกันหนึ่งที เราหูตบไหล่ของเขาพูดว่า จมูกชิงปาลำขึ้นอีกไม่น้อยเลยนะเนี่ย เห็นว่าจมูกชิงปาจ้องแต่ถังหมิ่นก็พูดปลอบใจ วางใจเถอะ หมอในทีมของฉันมีแต่ผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นไม่มีปัญหา หลังจากได้แนะนำตัวทุกคนก็คุ้นเคยกันแล้ว หัวหน้าหูยางคราวนี้รับเชิญจากเพื่อนให้มาที่กูเกิลมีนักสำรวจทั้งหมด6คน คราวนี้ขุดพบถ้ำมัมมี่แห่งที่3ในทางลับใต้ดินของพระราชวังกูเกอร์โบราณ สันนิษฐานว่าภายในทางลับยังมีโบราณวัตถุของกูเกอร์ซ่อนอยู่อีก เนื่องจากอนุสรณ์สถานกูเกอร์ได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว เพื่อเป็นการรับรองว่าการสำรวจทางวิทยาศาสตร์ครั้งนี้จะไปได้โดยราบรื่น พวกเขาจึงขอกำลังทหารในพื้นที่มาช่วยดูแล แต่นึกไม่ถึงว่าจะเจอกับพวกศาสตราจารย์ภายในถ้ำใต้ดิน ทีแรกเขายังนึกว่าเป็นพวกโจรสุสานเสียอีก ส่วนจางลี่กับเย่หยางก็ออกไปคุยกับพวกทหารด้วยกันครู่หนึ่ง จุมชิงปากล่าวทักทายพอเป็นมารยาทสองสามคำ แล้วก็กลับมาดูแลทั้งมินอย่างเดียว นายแพทย์ที่ดูมากประสบการณ์หลายคนเข้ามาตรวจ แล้วบอกว่า แทบจะเชื่อได้ว่ามีภาวะเลือดออกภายใน วิธีที่ดีที่สุดตอนนี้ก็คือผ่าตัด เข้าไปห้ามเลือด และให้เลือดทันที ต้องรีบพาตัวคนไข้ส่งเข้าโรงพยาบาลโดยด่วน อีกอย่างหลายคนที่นี่ทั้งหมดก็มีอาการบาดเจ็บไม่เบา ต้องรีบส่งเข้าโรงพยาบาลทันทีเหมือนกัน ด้วยความช่วยเหลือของทีมแพทย์และกองทัพ ทุกคนถูกพาตัวออกมาจากห้องใต้ดินอย่างรวดเร็ว แพทย์แซ่เกอร์คนหนึ่งพูดว่า ถ้าขึ้นรถจากที่นี่ไปยังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ที่สุด ต้องใช้เวลาอย่างน้อยที่สุดก็ครึ่งวัน อย่าว่าแต่คนไข้ที่ช็อกอยู่คนนี้จะทนไม่ไหว พวกคุณหลายคนที่กระดูกหักก็ทนไปไม่ถึงอยู่ดี ต้องขอให้เฮลิคอปเตอร์มารับ หลี่จิ้งหนานพูดว่า เรื่องนี้วางใจได้ เมื่อครู่ฉันประสานแล้ว เฮลิคอปเตอร์กำลังบินตรงมาทางนี้ คุณหมอเกอร์ยังพูดต่อไป แต่อาการของคนไข้คนนี้ต้องรอให้นานไปกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ เกรงจะรอให้เฮลิคอปเตอร์มารับมันไม่ไหวแล้ว จุมจิงป่าพูดว่า คุณหมอไม่มีทางอื่นอีกเลยเหรอครับ หมอเกอร์พูดว่า ถ่ายเลือดจากคนสู่คนน่าจะช่วยประวิงเวลาได้สักพักหนึ่งอ่ะ แต่ว่าข้อแรกต้องใช้น้ำเลือดปริมาณมาก ข้อ2พวกเราไม่รู้กลุ่มเลือด คราวนี้พวกเรามีแค่กระเป๋าพยาบาลฉุกเฉินติดตัวมาด้วยเท่านั้น ไม่ได้เอารถพยาบาลมา ผมมีให้แค่เครื่องแลกเปลี่ยนพลาสมาเท่านั้น พวกคุณรู้ไหมว่าคนไข้เลือดกรุ๊ปอะไรอ่ะ เจ้ามือชิงป่ายื่นแขนออกมาพูดว่า ถ่ายเลือดของผมแล้วกัน ในกลุ่มพวกเรามีผมกับเธอเท่านั้นที่เลือดกรุ๊ปโอ มีเจ้าหน้าที่ทีมสำรวจอีกคนและทหารอีกคนบอกว่าตนก็เลือดกรุ๊ปโอเช่นกัน และยังมีอีกหลายคนที่ตัวเองเลือดกรุ๊ปอะไรก็ไม่รู้ หมอเกอร์ส่งเสียงห้ามปราม พวกเรามีเครื่องแลกเปลี่ยนพลาสมาแค่ตัวเดียว สามารถรับเลือดได้แค่จากคนคนเดียวเท่านั้น เจ้ามือชิงป่าพูดว่าถ้างานใช่ของผม หมอเกอร์พูดอย่างเป็นกังวล แต่ว่ากว่าเฮลิคอปเตอร์จะมาถึงคงต้องใช้เลือดปริมาณมากนะ หลี่จิ้งหนานพูดว่า พวกเรายังมีกระเป๋าเวชภัณฑ์ฉุกเฉินอีกหนึ่งชุด คุณหมอลองดูว่ามีเครื่องมือที่ใช้งานได้บ้างไหม หมอเกอร์พูดว่าถ้าอย่างนั้นก็ตกลงรีบพาคนไข้มาเพราะเราต้องใช้รถยนต์ทำเป็นห้องปลอดเชื้อ ขณะอยู่ในรถหมอเกอร์ตรวจดูกระเป๋าเวชภัณฑ์ที่หนีจิ้งนานเอามาให้พูดด้วยน้ำเสียงยินดี เยี่ยมไปเลยอ่ะเครื่องมือของพวกคุณครบสมบูรณ์มากถ้าทางพวกเรายังช่วยให้คนไข้ถ่ายเลือดกลับให้ตัวเองได้ด้วยผมวินิจฉัยบริเวณพื้นที่ที่เลือดออกในเบื้องต้นละเตรียมตัวถ่ายเลือดคนไข้ตอนนี้เราต้องทำการฆ่าเชื้อ ผมต้องการแค่ผู้ช่วยหนึ่งคนกับผู้บริจาคเลือดเท่านั้นคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไปให้หมด วัดค่าความดันในหลอดเลือดดำ ความดันโลหิตอัตราการเต้นของหัวใจการหายใจ ฉีดยาชาไขสันหลัง คุณครับเรื่องให้คนไข้ถ่ายเลือดกลับให้ตัวเองผมเพียงแค่ตรวจวินิจฉัยด้วยตาเปล่าประสบการณ์บอกผมว่าสามารถทำได้เมื่อบวกกับเลือดที่ได้รับมาจากตัวคุณก็จะมีความหวังมากขึ้นแต่การตัดสินใจว่าจะให้คนไข้ทำการถ่ายเลือดกลับให้ตัวเองหรือไม่นั้นเราต้องได้รับความยินยอมจากญาติคนไข้ก่อน ทำเถอะครับคุณหมอผมยินยอม ตกลงคุณเป็นอะไรกับคนไข้หรือ คนรัก ใส่โซเดียมซิเตรต 3.8% 10 มิลลิลิตรต่อเลือดทุกๆ100 มิลลิลิตร ป้องกันเลือดแข็งตัวกรองด้วยผ้าก๊อซ12 ชั้นแล้วถ่ายกลับเข้าตัวเครื่องแลกเปลี่ยนพลาสมาเริ่มเจาะเลือดได้พี่ชายถ้าตัวคุณมีอาการอะไรให้บอกผมทันทีนะผมไม่อยากให้มีคนตายในมือผมพร้อมกัน2 คน คุณหมอวางใจเถอะครับ ช่องเขาใต้ดินที่มืดสนิทโมคินหันกลับไปมองแสงไฟระยิบระยับของเจดีย์กลับหัวทั้ง18หลัง อุทานออกมาว่า ทัศนียภาพนี้อลังการจริงๆไม่แน่ที่นี่อาจถูกบุกเบิกเป็นจุดชมวิวก็ได้นะ มาซัวรีพูดว่านั่นสิครับนั่นสิเจ้านายสายตาเฉียบแหลมมากนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของมนุษยชาติเลยทีเดียว โซรุตพูดน้ำเสียงอึดอัดเปลี่ยนอารมณ์ไวจริงนะเมื่อกี้ยังเต้นเป็นเจ้าเข้าอยู่เลยตอนนี้มีอารมณ์กินลมชมวิวซะละไม่เข้าใจคุณจริงๆโมคิมยิ้มอย่างยากจะอย่างรู้พูดว่า คุณจะเข้าใจเอง แล้วหันไปมองกลุ่มคนที่อ่อนเพลียหมดเรี่ยวแรงด้านหลังขามามีการ30กว่าบัดนี้เหลือเพียงไม่ถึง10เดินไปได้ครึ่งทางอยู่ๆรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนมาจากเบื้องล่างเหมือนกับกิ่งไม้ของต้นไม้เก่าแก่ถูกฟ้าผ่าขาดครึ่ง กำลังโอนเอ็นจะร่วงไม่ร่วงแหล่โมคินสะท้านในใจรีบพูดว่าแย่ละช่องเขามีความผิดปกติเหมือนมีอะไรกำลังจะถล่มลงมาเร่งความเร็วอีกพวกเราต้องรีบไปจากที่นี่ทันที มาซัวบ่นอุบอิบอยู่ในใจ หรือว่าไอ้เลยปัวปากปีจอนั่นจะพูดถูกระเบิดนั่นบอมภูเขาถล่มมาทั้งแถบแล้ว โมคินสันนิษฐานไม่ผิดเสียนของพระยักษ์และหน้าผาเดิมที่เชื่อมต่อกันโดยอุโมงค์สี่เหลี่ยมยักษ์ บ่อโลหิตตรงปลายของอุโมงค์สี่เหลี่ยมคือจุดถ่วงน้ำหนักของหน้าผา บัดนี้ถูกโมคินระเบิดถล่มพังยับ องค์พระยักษ์สูญเสียจุดถ่วงน้ำหนักจึงเหมือนกับกิ่งไม้แห้งของต้นไม้แก่ ปริแตกหักกลางจากส่วนเอว สิ้นเสียงครืนโครมที่สนั่นหวั่นไหวพระยักษ์พันเมตรร่วงตกจมหายไปในช่องเหวใต้ดินที่ไร้ก้นบึ้งตลอดชั่วกาลนาน เวลาคล้ายกับว่าผ่านไปยาวนานเป็นพิเศษ ภายในรถได้ยินแต่เสียงเครื่องมือและเสียงหยดของของเหลว จูเมอร์ชิงปาจำได้เพียงว่าตอนที่เฮลิคอปเตอร์มาถึงด้านนอกมันมีเสียงคนโห่ร้อง หลังจากขึ้นเครื่องได้ไม่นานเขาก็สลบสลายหลับลึก มินมินชีวิตของเราผูกไว้ด้วยกัน อยู่ก็อยู่ด้วยกัน ตายก็ตายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นตอนไหน ผมไม่มีวันยอมแพ้ ตายไม่ได้นะ ผมจะพาคุณไปดูมาสติฟสงคราม คุณเคยรับปากแล้วว่าเราจะไปตามหามันด้วยกัน แสงสว่างที่ขาวโพลนจนเมื่อชิงปาค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ ทุกสิ่งรอบตัวเป็นสีขาวไปหมด คุณฟื้นแล้วเหรอ เสียงของหลี่จิ้งหนานเพิ่งจะสุดลงเท่านั้น ข้างๆก็มีเสียงตะโกนเสียงดังว่า คุณชายเฉียงปาฟื้นแล้ว ตอนทีมที่บาดเจ็บ จุมเฉิงปาเริ่มปรับตัวกับสภาพแวดล้อมแล้วก็รู้ว่าที่นี่คือโรงพยาบาล ผนังสีขาวเตียงสีขาวเสื้อผ้าบนตัวก็เป็นชุดสีน้ำเงินแถบขาวหลี่จิ้งหนานก็สวมชุดแบบเดียวกัน ดูเหมือนจะเฝ้าอยู่ข้างเตียงโดยตลอด เตียงของจางลี่อยู่ถัดไปด้านหลังหลี่จิ้งหนาน แขนข้างหนึ่งเข้าเฝือกแขวนลอยอยู่ มินมินล่ะหลี่จิ้งหนานมองไปทางขวามือของจูเมอชิงป่าจูเมอชิงป่าบังเอิญเห็นว่าตาของเธอแดงมากจูเมอชิงป่าหันหน้าไปทางขวาก็เห็นทางมิน เธอสงบนิ่งเหมือนกับเจ้าหญิงหิมะ เตียงสองเตียงวางเรียงติดกัน มือของทั้งสองยังจับกันอยู่จูเมอชิงป่าถึงกับไม่รู้สึก เครื่องมือทางการแพทย์ของทั้งคู่ต่างวางอยู่ข้างเตียงคนละข้างหลี่จิ้งหนานพูดว่า หลังจากพวกคุณหมดสติไปมือทั้งคู่ก็จับกันแน่นแกะเท่าไหร่ก็ไม่ออก ก็เลยต้องวางเตียงพวกคุณเอาไว้คู่กัน ด้านหลังของถังหมิ่นคือเจ้าหนูเย่หยาง แขนที่ข้างหนึ่งเข้าเฝือกแขวนไว้เช่นกันจูโมชิงปาอยากจะลุกขึ้นหลี่จิ้งหนานช่วยจับตัวเขา แต่ก็เป็นดังที่คิด อีกฝั่งหนึ่งของห้องคือเตียงของศาสตราจารย์ปาซังรามายารา ยังมีเตียงเปล่าอีกหนึ่งเตียงเป็นของหลี่จิ้งหนาน ดูท่าคราวนี้จะได้กำไรกันไม่ใช่น้อย เจ็บตัวกันทั่วหน้า นายแพทย์เข้ามาอย่างรวดเร็วหมอใหญ่อายุประมาณ50กว่าคนหนึ่ง พาทีมแพทย์หนุ่มๆ 3-4 คน หมอเกอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย หมอเกอร์แนะนำว่า นี่ศาสตราจารย์แพทย์เผย ผู้อำนวยการแผนศัลยกรรมของโรงพยาบาลเรา และเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาของผมด้วย ศาสตราจารย์แพทย์เผยทำการตรวจร่างกายชุดหนึ่ง แล้วพูดว่า คราวนี้ผู้คนสองคนไม่ตายเป็นเรื่องปาฏิหาริย์จริงๆนะลูกศิษย์ของผมคนนี้ถึงจะบ้าบิ่นไปหน่อย แต่คราวนี้ถือว่าเขาพนันถูกข้าง ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่นที่ร่างกายอ่อนแอกว่านี้สักนิด พวกคุณน่ะคงตายไปแล้วทั้งคู่ ความจริงก็คือศาสตราจารย์เผยพูดอยู่ลับหลังไม่รู้กี่ครั้งแล้วว่า คนสองคนนี้รอดตายเป็นเรื่องปาฏิหาริย์โดยแท้หรือไม่ก็ต้องมีความยึดมั่นในอะไรสักอย่างที่พวกเขาปล่อยวางไม่ลงจึงค้ำจุนพวกเขาให้รอดทั้งสองคนเสียเลือดมากกว่า1 ใน 3โดยเฉพาะฝ่ายผู้ชายนั่นแทบจะถ่ายเลือดตัวเองเกือบครึ่งเข้าไปในตัวของฝ่ายผู้หญิงนี่มันแทบจะเอาชีวิตเขาแลกชีวิตเลยทีเดียวถึงขนาดนี้แล้วก็ยังไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆตามคำพูดของคุณหมอคือคนในกลุ่มนี้อย่างน้อยมีถึง5คนต้องนอนห้อง ICU เพื่อเฝ้าดูอาการตลอด 24 ชั่วโมงแต่คนที่ยังมีสติทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าขออยู่ห้องเดียวกัน ผลก็คือห้องผู้ป่วยห้องใหญ่ห้องนี้แทบจะถูกแปลงเป็นห้อง ICU ห้องใหม่ จูมูชิงปากับถังหมิ่นนั้นเรียกว่าจูงมือกันคลานกลับมาจากขอบเหวของความตาย นี่ไม่ต้องพูดถึง จากนั้นหนีจิ้งหนานดูภายนอกเหมือนไม่เป็นอะไรแต่ทั่วทั้งตัวนั้นเนื้อเยื่ออ่อนได้รับบาดเจ็บเป็นบริเวณกว้างเส้นเอ็นฉีก6เส้น มีเลือดค้างใต้ผิวหนังปริมาณมากกระดูกอ่อนหลายจุดเคลื่อนที่แล้วก็ถูกฝืนจับใส่เข้าที่เดิมซ้ำยังเกือบจะกลายเป็นลิ่มไขมันอุดตันหลอดเลือด อาการบาดเจ็บทุกๆจุดของคนไข้ต่างล้วนทำให้เจ็บปวดหมดสติได้อย่างเหลือเชื่อบาดแผลบางแห่งถึงกับร้ายแรงถึงตาย ขณะที่ทีมแพทย์ตรวจเจอบาดแผลที่น่าใจหายเหล่านั้น ต่างนึกไม่ออกว่าสตรีผู้นี้อดทนมันมาได้ยังไง ตอนผ่าตัดให้ยาสลบปริมาณมากขณะที่ต่อให้ช้างยังล้ม แต่หนีจิ้งนานกลับยังมีสติชัดเจน ทีมแพทย์แอบลงความเห็นกันว่าเส้นประสาทของสตรีผู้นี้ทำมาจากเหล็ก อีกอย่างคือกระดูก หนีจิ้งนานกับลามายาร่าได้รับบาดเจ็บทางอวัยวะอ่อนรุนแรงที่สุดแต่กระดูกของพวกเขาไม่มีแม้กระทั่งรอยร้าวสักเส้นแกร่งไม่แพ้โลหะ ทีมแพทย์ที่ดูฟิล์มเอ็กซเรย์ต่างพากันอ้าปากตาค้าง มันต้องผ่านการฝึกแบบไหนกันนะ จึงจะฝึกให้กระดูกมีความหนาแน่นถึงขั้นนี้โดยเฉพาะเมื่อหนีจิ้งนานสามารถเดินได้เป็นปกติเพียงวันที่2ของการผ่าตัด โทรศัพท์ติดต่อประสานโน่นนี่ไม่หยุดห้าวหาญดุดันเหมือนกับนายหญิงหัวเรือใหญ่ของธุรกิจขนาดยักษ์ คำว่าโรงพยาบาลนี้มีสตรีเหล็กก็กลายเป็นที่ร่ำลือต่อๆกันไปในหมู่แพทย์